นี้เรามาดูข้าวJSK 4 King นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวที่เอามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดของคุณณรงค์นะครับ สวนณรงค์เมลอนณรงค์นะครับ JSK 4 King นะครับ ฝั่งนู้นก็เตรียมแปลง ปลูกเมลอนในฤดูกาลหน้านะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะ ลงเมลอน หน้าฝนนะครับ ไม่รู้ว่า จะเก็บผลผลิตได้หรือเปล่าถ้าฝนแรงก็อาจจะเสียหายนะครับ แต่ไม่มีโรงเรือนนะครับ แต่ใช้เป็นเสาค้ำ ทดลองดูครับ ว่าจะได้กันไหม ไม่ลองไม่รู้ครับ แนวนี้จะเป็นกระท่อม ก้านแดงครับ กระท่อมครับกระท่อมก้านแดง โอ้ ใบนี้ครับ <laughs> สุดยอดเลยใบนี้ สวยงามมากเลยครับ นี่แหละกระท่อมครับ สุดลูกหูลูกตาครับกระท่อมก้านแดงแดงเป็นแถวเป็นแถวเป็นเถือกเลยนะครับ ที่กระสอบมันใช่หมดนะครับ อันนี้เป็นข้าวนาปังนะครับ ข้าวพันธุ์อย่างดีเลยครับ JSK 4 Light King นะครับ 4 Light King ประมาณนี้แหละครับอยู่ราวๆนี้แหละ 1,400 กิโลกรัม
ว่าทำไม่ต้องไปทำอะไร
ต่อตันนะ มะพร้าวน้ำหอมนี่ประมาณกี่ต้นมะพร้าวน้ำหอมนี่
170
ถึงแล้ว
เป๊ะเลย
ผมว่ามันเยอะกว่า170แล้วนี่
แค่นั้นเอง 70ไอ้ที่ ขนาด100 ต้น
อ๋อ
ให้มันแปลงสูงหน่อย
เจ้า
แต่เขา จะตอนนี้เขาห่างผมเยอะอยู่ บางทีประมาณไร่ละ600-700 โล
อีกประมาณ 10 วันเก็บเกี่ยวนะครับ
พนักงานก็สั่งเก็บเกี่ยว
แกก็ไปให้พนักงานไปกินกับให้ช่วยแจกลูกค้า
แปลงนี้ 8ไร่กว่า
อืม เอาพันธุ์นี่เก็บเองบอกหรือว่า
กันเก็บเอง
กข 79ครับข้าวเจ้า
ตอนนี้ทำตอนนาปีทำ มันคนเขา 3 เม็ดก็เลย
พันกข 79
นี่แหละเม็ดสูง แต่ว่า
เม็ดออกมันกับ
เป็นข้าวปลูก90 วันนะครับ3 เดือน
ผมปลูกอยู่น่ะ
30 วันครับ
ต้มขายเอาไปผมรวงมัน สั่ง
ข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้าพันกข 79นะครับของคุณณรงค์อยู่ที่ศรีขอรภูมินะครับ แปลงนี้ประมาณ8ไร่ครับ
7 ไร่
อีก10 วัน ก็จะเก็บผลผลิตได้แล้วครับ
ภาพเราความหนาแน่นจริงแล้วมันยังมีจุดที่ว่ามันไม่ค่อยสวย
ผมไม่เสมอ
ตรงกลาง
นู่นยาวไปถึงนู่นครับสุดต้นมะพร้าวนู่นครับ
ไม่เสมอแล้วก็อันนี้มันต้น ใหญ่กว่า คิดว่าน่าจะ 3 ต้น
อีก 10 วันเก็บเกี่ยวได้นะครับ
มันจะออกมาที่ใบ
เขาเน้นแต่ในประเทศเดียว
600ก็ 700ก็เต็มที่แล้วมั้ง
พันกข 79ข้าวเจ้าครับ
แบบเตี้ยๆนะปังนี่ ของพนมไพร เออพนมไพรอยู่ ก็ปีก่อน ตอนเอามันพารวยไปลองพื้นให้ ได้อยู่ประมาณ
ข้าวต้น ไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ว่ากอแต่กอดีมากเลยครับ
โอ้แต่พวกนั้นมันทำ เหมือนเฉลี่ยแล้วเหมือนกับปีละ3 ครั้งเลย เพราะมันติดที่เนาะ
นะครับ ข้าวนาปังกข 79นะครับ ของพี่ณรงค์อยู่ที่ศรีขอรภูมิครับ จะปลูกทั้งสวนเมลอนสวนดาวเรือง เป็นเกษตรกร ตัวอย่าง อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ทำเกษตร แบบผสมผสานประสบผลสำเร็จมากนะครับ ปลูกอะไรขึ้นหมดเลยครับพี่ณรงค์มือเย็นมากนะครับ เกษตรกรท่านนี้ น่าเอาตัวอย่างครับดูข้าวเลยครับ ไม่มีลีบแม้แต่รวงหนึ่งที่ผมสังเกตดูนะครับไม่มีข้าวเขาเรียกข้าวหัวงอก ภาษาอีสานเรียกข้าวหัวงอกไม่มีเลยครับ เขียวงามมากเลยครับ อีก10 วันแปลงนี้จำนวน8ไร่ก็จะเก็บผลผลิตแล้วนะครับ ข้างๆก็จะเป็น ปลูกมะพร้าวน้ำหอม แต่ยังไม่ให้ผลผลิตครับรออีกประมาณสัก ปีหนึ่งหรือ2 ปี คงเก็บผลผลิตได้ครับมะพร้าวน้ำหอม นี่นะครับ น่าปลื้มใจมากเลยครับปลูกอะไรก็ขึ้นครับคุณณรงค์ ประมาณคาดว่า ประมาณได้กี่ตันเนี่ยกี่เกียนฮะ
ตัน ประมาณ10 ตัน7 ไร่
10 ตันน่าจะได้ครับ8 ไร่ถือว่า
7 เหลือ7เพราะขนาดเราใหญ่
7 ถึง 10 ตันนะประมาณนี้แหละครับน่าจะได้
ไม่พูดถึงพื้นที่7 ไร่แต่ว่าผลผลิตน่าจะ10 ตัน
โอ้โหสุดยอดแล้วครับ
โฉนด8ก็จริงแต่คันนาเรารถรอบเลยรถวิ่งได้
<laughs>
เอาปกติ
รอบ
คันนาเราใหญ่
นี่เคยมีเครื่องหยอดไหม
นี่
เคยเปรียบเทียบไหมระหว่างเครื่องหยอดกับเราหว่านแบบ
ไม่ต่างครับ
บอก
ไม่แตกต่างแต่
อ๋อ
คันนาใหญ่ครับ
ว่าที่แตกต่างคือเราคลุมหญ้าในร่องยาก
เออแต่มันจะคุ้มยากเลย
ในร่องเราแก้ปัญหาตรงนั้นยาก
จะง่ายหน่อย
ไอ้นี้มันเหมือนว่าเบียดแล้วนะหญ้ามันไม่ไหว
เออ
มันถูกเบียดแต่แรกแต่เปลืองพัน อันนั้นมัน8-9 กิโลเนาะต่อไร่อันนี้ผมหว่านไป28
<laughs> ชาวบ้านยังว่านะ
เริ่มมา20 กิโล
คนละเรื่องเลยนะ
แต่ถ้าเอา20 กิโลไปเป็นค่าต้นทุนการกำจัดในร่อง
มันก็จะง่ายยิ่ง
20 กิโลประหยัดกว่า
อืม
ไม่แต่พื้นที่ถ้าทำสามรอบนี่ยากก็ไม่เท่าไหร่หรอก น้ำไป เดี๋ยวต้องลองพื้นให้มันถึงหน่อยนะ
แกคนหัวช้าอย่างนี้ เด็กๆเลยนะรุ่นเดียวกับแม่บ้าน
ว้า ใส่ไปเลยไล่ละสองกระสอบ
ชวนเราเขามี เหลือแต่จะซื้อโซลาร์เซลล์มาใส่แค่นั้นแหละประหยัดค่าน้ำมันเพราะน้ำมันแพงทุกวันเราต้อง save ตัวเอง
ใส่โซลาร์เซลล์ก็ดีนะลง
ของในเรื่องเนี่ยปล่อยน้ำทิ้งตลอดเลยพี่
ของจะสารถ้าสารลุงสารก็ทิ้ง
ประธาน
เออใส่โซลาร์เซลล์ก็ดีประหยัด
แต่ลุงสาร